ขนมเทียมมันต้องควร
อ๋อมัน นี่นะคะ
ไปเลย เดินตรงไปเลย ค่อยๆดู
เข้าชมความสามารถของเสือและสิงโตค่ะ ซึ่งการแสดงโชว์ในรอบนี้นะคะจะเริ่มที่เวลา 17 นาฬิกา
เดี๋ยว เห็นละ ไปดูทะเลกัน
และอีกสักครู่เราจะเริ่มการแสดงกันแล้วนะคะ ในระหว่างการแสดงขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านนั่งรักษาระยะห่าง social distancing ครัวอื่นๆ กรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา และในระหว่างการแสดงขอความร่วมมือทุกท่านนั่งประจำที่ด้วยค่ะ เนื่องจากจะเป็นการรบกวน
นี่ก็เป็นบริเวณในสวนสัตว์ในซาฟารีเวิลด์ซาฟารีนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่งมาถึงนะคะ รบกวนแสดงบัตรหนึ่งท่านต่อหนึ่งครอบครัวท่านที่เหลือสามขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยตายตายตายแล้วเราลองไปถามเขาดู ข้างห้าสี
ข้าง
ใส่เสื้อเลย เหมือนใส่กางเกงด้วยไหม ลุง
อาทิตย์
โอ้ลูกมันดี ลูกมันสีไม่ค่อยเข้ม
ไหนนะ นู่นน่ะ
เออ ลูกปีนใหญ่
Regarde les bébés.
ลองซูม
Tu les vois dans le coin?
น่า
ฮะ ก็จะมีลานแสดงตรงน้ำพุอยู่นะ กลางคืนอ่ะ แสงสีอ่ะ